กนก ความสดชื่นของสมุนไพรไทย
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวพ่อซื้ออันใหม่ให้
ยิ้มหน่อยนะครับ 3 2 1
พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ แล้วลูกจะทำอะไรต่อล่ะ
ผมจะเข้าไปหางานทำในเมืองครับ
เข้าไปทำงานในเมืองอะ แล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมบ้านบ้างนะ
ได้สิ เดี๋ยววันหยุดยาวพี่จะรีบกลับไปเลย
รอก่อนครับ เฮ้ ว่าไงเพื่อน
เอ้า ว่าไงเพื่อน
นายรู้หรือเปล่าอะว่าห้างตรงหัวมุมถนนน่ะมีสินค้าลดราคาเต็มเลยนะ
จริงเหรอ เฮ้ย ขอบใจมากที่มาบอก เดี๋ยววันหยุดจะลองแวะไปดู
ถึงละ แล้วเจอกันเพื่อน มีอะไรเดี๋ยวโทรหา
นี่เราน่ะ พี่จะบอกอะไรให้นะ เงินน่ะเก็บไว้บ้างก็ดี อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อมัน
ของลดราคาเยอะจริงๆ อ่ะ นั่นโทรศัพท์รุ่นใหม่นี่
รุ่นนี้มีโปรโมชั่นผ่อนผ่านบัตร 0% 10 เดือนนะครับ
ผมเอาเครื่องนึงครับ นี่เพิ่งจะ5 โมงเอง หาหนังดูสักเรื่องดีกว่า ซอมบี้บุรีนี่มันสนุกจริงๆ หวังว่าคงจะมีภาคสองเร็วๆนี้นะ ฮัลโหล เออ ว่าไงเพื่อน
คืนนี้ว่างป่าว ไปหาอะไรดื่มกัน
ไปเดเดี๋ยวเจอกันร้านเดิม
หมดแก้ว
ฮัลโหล
พี่ครับ พี่จะกลับบ้านเมื่อไหร่หรอ
อะไรเหรอ
พี่จำไม่ได้หรอ ว่าพี่จะกลับบ้านในวันหยุดยาวอะ
ลืมไปเลย ทำไงดี ฮัลโหลพี่ครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย พอดีผมบอกกับที่บ้านว่าจะกลับไปในวันหยุดยาว
แล้วมีปัญหาอะไรล่ะ เรื่องงานไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จัดการให้
เปล่าครับ เออ ตอนนี้ผมไม่มีเงินพอที่จะกลับบ้าน หากว่าผมฟังพี่สักนิดก็คงจะดี
ฟังพี่ให้ดีนะ เรามีของดีราคาแพงใช้ ทั้งเสื้อผ้า รองเท้า โทรศัพท์มือถือ ใช้ชีวิตหรูหรา กินดี อยู่ดี แต่เรากลับบอกว่าเงินที่เราหามาน่ะ ไม่พอใช้ แต่กลับกัน พ่อของเราใส่เสื้อผ้ารองเท้าเก่าๆ ใช้ของธรรมดา ใช้ชีวิตอยู่อย่างธรรมดา ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เมื่อลูกๆต้องการสิ่งใด ไม่มีครั้งไหนเลยที่พ่อของเราบอกว่า ไม่มี สำหรับลูกๆ พ่อมีเสมอ แล้วสำหรับพ่อล่ะ เรามีอะไรให้ท่านบ้าง คิดดูดีๆนะที่พี่บอก โทรไปหาพ่อเราแล้วคุยกับเขาด้วยเหตุผล เชื่อพี่ เขาไม่ว่าอะไรเราหรอก
นี่เราทำอะไรอยู่
ฮัลโหล ว่าไงลูก สบายดีไหม
สบายดีครับ แล้วพ่อล่ะ
พ่อก็สบายดี
พ่อครับ วันหยุดนี้ผมคงกลับไปหาพ่อไม่ได้แล้ว ผมใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ผมไม่มีเงินเหลือพอที่จะกลับบ้าน ฝากขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
แล้วเงินทองน่ะ มีพอใช้หรือเปล่า ไม่ต้องคิดมากหรอกลูก พ่อแค่อยากให้ลูกเป็นคนดีและมีความสุข พ่อก็พอใจแล้วล่ะ
ครับพ่อ รักพ่อนะครับ
พ่อก็รักลูกนะ
พ่อครับ พี่โทรมาเหรอ
ใช่ พี่เขาติดงานน่ะ คงจะมาไม่ได้
เรามีของดีราคาแพงใช้ ทั้งเสื้อผ้า รองเท้า โทรศัพท์มือถือ ใช้ชีวิตหรูหรา กินดี อยู่ดี แต่เรากลับบอกว่าเงินที่เราหามาน่ะ ไม่พอใช้ แต่กลับกัน พ่อของเราใส่เสื้อผ้ารองเท้าเก่าๆ ใช้ของธรรมดา ใช้ชีวิตอยู่อย่างธรรมดา ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เมื่อลูกๆต้องการสิ่งใด ไม่มีครั้งไหนเลยที่พ่อของเราบอกว่า ไม่มี สำหรับลูกๆ พ่อมีเสมอ แล้วสำหรับพ่อล่ะ เรามีอะไรให้ท่านบ้าง ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ